ชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวั
อายุประมาณ สิบสาม สิบสี่ ก็ไปอยู่ที่เพชรบุรี ไปขับรถพี่ชายให้หัดขับรถ อีซูฟอสเตอร์แซด ก็เป็นรถที่มีมาตรฐานดี
คือจริงๆก็ดูมาหลายยี่ห้อ
หลายยี่ห้อแต่ว่า
นะ
isuzu ดีที่สุด
แล้วก็
แล้วก็คนขายที่ชื่อแป๋งที่อยู่ตรงหนองแขมอ่ะ นั่นแหละโอเคคนแรกเลยที่ซื้อกาอีซูมหานคร
ประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ก็ได้มีลูกค้าขออนุญาตเรียกว่าเฮียณรงค์สำเภาเงินละกัน ก็ได้เข้ามาดูรถพบกับ เอฟ ซี คือคุณวิจิตราต้อนรับและดูแลนะครับ และทางเฮียณรงค์ก็เกิดความประทับใจ เพราะนโยบายของบริษัทอีซูซุมหานครก็ซื่อสัตย์บริการดีอีซูซุมหานคร พอปี ห้าสี่ เกิดน้ำท่วมใหญ่ ก็ได้กลับมาอยู่ที่มหาชัย ตราบจนถึงทุกวันนี้ก็ยังทาง เฮียณรงค์ก็ยังเป็นลูกค้า วี วี ไอ พี ของอีซูซุมหานครอยู่
ตอนนี้คือที่เราทำอยู่ก็คือธุรกิจก่อสร้างขนส่งส่งแก้ว เราก็จะใช้รถ หกล้อถ้าเป็นรถ กระบะใช้ก่อสร้างนี่ เป็นปิกอัพทั้งนั้นเลย เพราะขนของขนพนักงานไปทำงาน
ค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็มีเป็นปั๊มน้ำมันโดยก็ลูกชายคือคุณภูดล
นะ เป็น
บริหารอยู่โดยหลักๆทางสอนรงค์ก็จะมีก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นถนนโครงสร้างของ
โรงงาน
โรงงานค่ะแล้วก็สร้างตึกทุกอย่างค่ะที่เกี่ยวกับงานก่อสร้างตอนนี้ก็มาหันมาเป็นธุรกิจตัวใหม่สร้างบ้านค่ะเป็นโครงการของสอนรงค์วิลเลจสอนรงค์เนี่ยจะค่อนข้าง
ทำ
ใช้งานหนัก เพราะว่าด้วยความที่งานหนักแล้วก็ อาจจะไม่ได้ขับเองเพราะว่าลูกน้องเป็นคนที่ใช้รถเป็นหลัก
ใช้รถเยอะ
ใช้ใช้รถเยอะ
สมบุกสมบัน
ทุกหนักสมบุกสมบัน
<laughs>
แล้วสิ่งที่ประทับใจประทับใจพูดจริงๆนะประทับใจหนึ่ง เซลล์ สองเอ่อ
การบริการ
คือ
การบริการหลังการขาย
การบริการหลังการขาย จะมีความใส่ใจ คือบางครั้งเนี่ยด้วยความที่เราทำธุรกิจลืมแต่คือจะโทร
ไม่ไม่ มาตาม
ถามโทรแจ้งแล้วก็ไม่ต้องเราไม่ต้องคอยเอารถเข้าไปเอง ค่ะทาง isuzu จะมารับจะเช็คให้ แล้วก็จากวันนั้นถึงวันนี้กี่ปีมาแล้วคะ
อืม ยี่สิบกว่าปี
ยี่สิบกว่าปี คือรถในเครือของบริษัทที่เรา
อีซูมหานคร
ใช้ isuzu มหานครเนี่ย ก็
ก็ประมาณยี่สิบกว่าคันเกือบสามสิบคัน
ถือว่า ก็น่าจะเกินนะคะ
เออ
ค่ะ
สามสิบคันน่ะ
สามถึงสี่คือพูดจริงๆว่าน่าจะเกินสามสิบน่าจะประมาณสักสี่สิบเพราะระยะเวลายี่สิบกว่าปี
เจอมาครั้งแรกก็เจอกันที่นี่ แปลกใจตรงที่ว่า เฮียณรงค์แกเดินเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับรุ่นพี่ที่ปรึกษาการขายยกมือไหว้แกนะครับตอนแรกผมเข้าใจว่าเป็นคนผู้หลักผู้ใหญ่ที่นี่นะครับแต่ที่ไหนได้เป็นลูกค้าของเราจนปัจจุบันนะครับที่ผมดำรงตำแหน่งตรงนี้นะครับเป็นผู้จัดการฝ่ายขายมานะฮะ ก็ผ่านมาสิบเจ็ดปีนะครับก็เจอกับเฮียณรงค์อยู่ เป็นประจำนะครับไม่ท่านมาหาเราเราก็ไปเชิญท่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นงานต่างๆนะครับจัดงานทีไรเราเจอกับเฮียทุกทีเหมือนเป็นครอบครัวแล้วนะฮะ สำหรับผมเอ่อเฮียณรงค์ไม่ใช่ลูกค้าครับแต่เป็นครอบครัวเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้การอุปการะเรา
มีหลายคนสงสัย ว่าทำไมบ้านเรามีแต่ isuzu เราชอบความเป็น isuzu คือสมรรถนะหรือว่าความแข็งแกร่งทนทานประทับใจประทับใจประทับใจอย่างอย่างอย่างเชื่อมั่นค่ะในทางของเอ่อตัว
โอเค
isuzu เพราะว่ายิ่งได้ไปเห็นนะคะ เคยได้ได้ไปเห็นในในการคือผลิตในในของเครื่องมือสุดท้ายท้ายที่สุดแล้วเนี่ย
ผลิต ที่โรงงาน
ก็ คนเนี่ยอ่า isuzu นี่แหละ คือดีที่สุด
โอเค
สำหรับเราคือสอนรงค์ก่อสร้างค่ะ